เครื่องมือที่ใช้ในการวินิจฉัยภาวะไทรอยด์ขึ้นตานะคะ อันดับแรกก็คือหมอก็จะต้องตรวจร่างกายก่อนว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะทางตาที่เข้าได้กับภาวะไทรอยด์ขึ้นตาอย่างเช่นตาโปนนะคะ หรือเปลือกตาเลิกนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหมอจะขออนุญาตถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยยังไม่เคยตรวจเรื่องของระดับไทรอยด์ฮอร์โมนในร่างกายเลยเนี่ยค่ะ หมอจะขออนุญาตส่งตรวจเลือดค่ะ แล้วก็อาจจะมีการตรวจเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยที่เรียกว่า anti TSH receptor นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับบริเวณตาเรื่องของไทรอยด์ทางตานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการ วินิจฉัยก็คือเรื่องของการส่งตรวจภาพถ่ายทางรังสีนะคะ โดยที่หมอจะส่งเรื่องของ CT ในส่วนบริเวณเบ้าตานะคะ เพื่อที่จะดูว่าตรงบริเวณเบ้าตาเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่โตขึ้น แล้วก็มีลักษณะไขมันที่โตขึ้นเข้าได้กับเรื่องของไทรอยด์ทางตาหรือเปล่าค่ะ ในส่วนของวิธีการรักษาไทรอยด์ทางตานะคะ หมอจะขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือในช่วง 1-2 ปีแรกที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงของภาวะไทรอยด์ทางตาอยู่นะคะ เราจะเรียกเป็นช่วงที่ active นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ยังมีการอักเสบอยู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีการบวมมากขึ้น ตาโปนมากขึ้น ภาพซ้อนมีมากขึ้นเนี่ยนะคะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์นะคะ เพื่อที่จะลดการอักเสบลง ควบคุมไม่ให้กล้ามเนื้อกับตัวเรื่องของไขมันเนี่ยมีขนาดโตขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวตาเนี่ยไม่โปนขึ้น กล้ามเนื้อเนี่ยไม่โตขึ้นนะคะ หากผ่านช่วงเวลาที่เป็นช่วงของการอักเสบไปแล้ว ก็คือหลังจาก 1-2 ปีแรกไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงที่เป็นช่วงของภาวะอาการคงที่นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าภาวะอาการคงที่เนี่ยยังเหลือส่วนไหนบ้างนะคะ อาจจะพิจารณาเรื่องของการผ่าตัดแก้ไขนะคะ โดยการผ่าตัดแก้ไขเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียงลำดับจากเรื่องของการผ่าตัดขยายขนาดเบ้าตา เพื่อที่จะทำให้ตาโปนลดลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเหลือภาพซ้อนปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะต้องผ่าตัดเรื่องของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกรอกตาเพื่อลดภาพซ้อนนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะค่อยผ่าตัดเรื่องของเปลือกตาเพื่อแก้ไขภาวะเปลือกตาเลิกต่อไปค่ะ ภาวะไทรอยด์ขึ้นตาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นข้างเดียวหรือเป็นสองข้างก็ได้นะคะ การผ่าตัดเนี่ยสามารถทำพร้อมกัน2ข้างได้นะคะ อย่างเช่นผ่าตัดเพิ่มขนาดเบ้าตาลดตาโปนเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำผ่าตัดพร้อมกันทั้ง2ข้างได้ค่ะ หมอจะขอแนะนำว่าถ้าเกิดผ่าตัดเบ้าตาก็ผ่าตัดเบ้าตาก่อน แล้วค่อยผ่าตัดกล้ามเนื้อตาค่ะ ถ้าเกิดผ่าตัดกล้ามเนื้อตาแล้วค่อยผ่าตัดเปลือกตาค่ะ ทั้ง3อย่างเนี่ยมันจะส่งผลต่อกันนะคะ โดยที่ถ้าเป็นข้างเดียวก็คือคนไข้อาจจะมีเรื่องของตาโปนตาเลิกเพียงข้างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทั้งสองข้างก็คืออาการก็จะเห็นทั้งสองข้างชัดเจนค่ะในกรณีที่คนไข้เนี่ยจะรับการผ่าตัดเบ้าตานะคะจำเป็นที่จะต้องควบคุมระดับไทรอยด์ในเลือดเนี่ยนะคะให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก่อนนะคะสักระยะหนึ่งนะคะ อย่างที่2นะคะคนไข้ก็ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดนะคะ งดการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าพวกนี้จะส่งผลทำให้ไทรอยด์ที่ตาเนี่ยเป็นมากขึ้นได้ค่ะ การผ่าตัดปรับขนาดเบ้าตานะคะ เป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ต่อข้างเนี่ยอย่างน้อยสักประมาณ 3 ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็ต้องผ่าตัดใน ลักษณะของการดมยาสลบนะคะ หลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลอยู่สักประมาณอย่างน้อย 2-3 วันนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สงสัยว่ามีเรื่องของภาวะไทรอยด์ที่ตานะคะ อาจจะมีเรื่องของตาแดงเป็นๆหายๆเปลือกตาเลิกหรือว่ามีตาโปนนะคะ หมอก็อยากจะแนะนำว่าให้มาปรึกษาแพทย์นะคะ ถ้าเราตรวจก่อนรีบรักษาก่อนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันความเสียหายได้นะคะ ที่ศูนย์ตาโรงพยาบาล MedPark ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีทีมแพทย์ที่ครบวงจรนะคะ ทั้งในส่วนของการดูแลเรื่องของเบ้าตา คุณหมอที่ดูแลเรื่องของกล้ามเนื้อตา แล้วก็ในส่วนของคุณหมอที่ดูแลเรื่องของเปลือกตานะคะ
MedPark Hospital, redefining healthcare.